สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาไลฟ์สดดูลูกไม้จ้ะทุกคน มีนกด้วยจ้ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้อะไรเนาะ มาชมลูกไม้สวยๆกัน น้องพาร์ทขอบพระคุณมากจ้าน้องพาร์ท แองเจิลพาร์ท สองล้อสองล้อให้ใจ ขอบพระคุณมากค่ะ ป้าลงมาไลฟ์ดูสักแป๊บหนึ่ง ก็ไม่รู้จะคิดคอนเทนต์อะไร มาม่าวันขอบพระคุณค่ะ มาดู <laughs> ลูกไม้จ้ะทุกคน ก็ขึ้นไลฟ์บ้างอะเนาะ คลิปก็ สั้นๆหน่อยๆจ้ะ ก็ ชมลูกไม้จ้า ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่ว่าดีมากเลยของชั้น6เนี่ยจ้ะ ชอบมาก พี่เกดขอบพระคุณมากจ้า พี่เกด เกดสุรางดันสองฝอ เกดสุรางก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ทำอาหารจ้า น้องพัดก็พี่เกดรักรักจ้า รักรักจ้า มาดูลูกอะไรกันดีกว่ามา เนี่ยจ้ะ ลูกนี้ ลูกนี้ สวัสดีทุกบ้านจ้า ขอให้รวยจ้า พี่เกดสุรางก็บอก สวัสดีทุกบ้าน โฟนโฟนจ้า ขอบพระคุณมากจ้า มาม่าวัน สวัสดีพี่เกดสุราง น่าจ้ะ ลูกไม้อะไรก็ไม่ทราบจ้ะ จ้า โฟนโฟนฟรีสไตล์ โฟนโฟนก็เป็นอีกช่องหนึ่งจ้า ที่ ถ่ายในตลาดบ้างอะไรบ้างนะ ดูนก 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 โอ้ย ไปแล้ว เนี่ยจ้ะ ลูกไม้อะไรสักอย่าง มาขึ้นสักแป๊บจ้า จ้า โฟนโฟนก็ตอบคอมเมนต์จ้า ป้าไม่ค่อยได้ตอบเลย ตอบนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ จิ้มไป <laughs> จิ้มตามไปอาจารย์ จ้า มาม่าวาน พี่เกดก็ทักทายจ้า น้องโฟน โฟนโฟนก็ทักทายน้องพัดจ้า มาม่าวันก็ให้น้ำ สองล้อให้ใจก็พลังบวกจ้า ไม่รู้ว่าจะไลฟ์เรื่องอะไรดีไง เอาลูกไม้ละจ้ะที่อยู่บนต้นเนี่ยจ้ะ คุณวานน้องพวนก็บอก สวัสดีจ้าคุณวาน ชื่อช่องมาม่าวันจ้ะ พี่แขกขอบพระคุณมากๆจ้ะจินดาพรก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์อะไรดีจ้ะ ไลฟ์สักนิดนึงขอบพระคุณมากๆจ้า ก็มาไลฟ์ ไลฟ์สดจ้ะ ไลฟ์สดดู ลูกไม้เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ อยู่ใต้ต้นไม้ สวยดีเหมือนกันเนาะ สวยดีแต่ว่าก็มีคนเล่นน้ำอยู่จ้ะ คนเล่นน้ำอยู่ที่สระเนี่ยจ้ะ ไม่กล้าถ่ายเขาเนาะ มาชมลูกไม้ใต้ต้นเนี่ยจ้ะ ลูกไม้ใต้ต้นเคนไลฟ์สไตล์ขอบพระคุณมากๆค่ะ ยืนแหงนจ้ะจับมือถือแล้วก็แหงนจ้ะ ไม่กินไม่ได้หรอกจ้ะพี่เกดเพราะว่า เป็นไม้ ตกแต่งบ้านมากกว่าเนาะ แหงนพูดจ้ะ แหงนพูด เนี่ยจะเป็น ลูกไม้ที่ว่าอยู่บนต้นนะจ้ะดกมากเลยจ้ะเอานกบินผ่าน ถ่ายซะหน่อยถ่ายซะหน่อย ถ่ายบรรยากาศนกซะหน่อยเอาไปละไปละ ลูกตีนเป็ดใช่เปล่าไม่น่าใช่นะโฟนโฟนเดี๋ยวป้าถ่ายต้นเขาให้ดูนะ เนี่ยต้นจะออกแบบเป็นแบบนี้จ้ะเดี๋ยว เอาขวดน้ำออกก่อน เนี่ยจ้ะต้นก็จะเป็นแบบเนี้ย ต้นตีนมันจะอีกอย่างหนึ่งนะ Reaction ข่าวบายเคนขอบพระคุณมากๆจ้ะ มาม่าวานจ้ะ Reaction พี่แขกก็สวัสดีป้าเกตจ้ะพี่เกตจ้ะ เนี่ยต้นมันจะเป็นแบบเนี้ยจ้ะ เนี่ยต้น จะเป็นไม้ตกแต่งบ้านมากกว่านะเพราะว่าผลเขาก็น่าจะทานไม่ได้จ้ะ เนี่ยจ้ะขึ้นเต็มหมดเลย ดกมากแต่ว่ามันจะเป็นลูกสีเขียวๆเนาะ ลูกสีเขียวๆแล้วก็ มันจะทำให้ มองไม่ค่อยชัดอะจ้ะเนี่ยจ้ะ มองไม่ค่อยชัด เนี่ยจ้ะ ซ่อนอยู่ในใบเยอะแยะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ก็มี เยอะมากเลยจ้ะน่ะ นั่นน่ะ แอบอยู่เต็มเลยจ้ะ แอบอยู่เต็มเลยนู่นอีกนู่นอีกนู่นอีกดู ลูกเขาลูกของต้นไม้เนี่ยจ้ะ เต็มเลยนู่น ตรงนี้ก็เนี่ยจ้ะ เลย เดินหมุนอยู่รอบต้นนี่ละจ้ะ จ้ามาม่าวันก็เนี่ยจ้ะช่องนี้ละจ้ะ ช่องที่เขียนภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ขึ้นจ้ะบางที ก็พิมพ์คำว่า มาม่าวันก็ขึ้นแล้วจ้ะ สองร้องให้ใจก็นั่นแหละจ้ะก็เป็น ก็ทำอยู่สองช่องนะเนาะ แต่ไม่รู้ว่าป้าไปถึงสองช่องยังไม่รู้นะ <laughs> บางทีลืม ไปผิดบ้านก็มีจ้ะทุกคน แต่ว่าอันนี้ภาษาไทยน่าจะไปแล้วนะถ้าภาษาอังกฤษนะป้าก็ ไปเพี้ยนออกอื่นซะบางที เวลาพิมพ์มานะ เนี่ยจ้าเขาพามาชม บรรยากาศ ใต้ต้นไม้ มีลูกไม้ ใช่ค่ะภาษาไทยก็ขึ้นจ้ะจินพรบางทีก็ ไปเห็นที่บ้านคนอื่นนะ ก็กลับวิ่งมาพิมพ์ คือคำว่า <laughs> มาม่าวันภาษาอังกฤษบางทีจินพรก็เขียนไม่ค่อยเป็นอ่ะ ก็เขียนมาม่าวันภาษาไทยเนี่ยก็ขึ้นเลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนจ้ะ ขอบคุณมากจ้าก็มาไลฟ์นิดหน่อยจ้ะ15 นาทีพอ ถือโทรศัพท์เมื่อยจ้ะ สั่งที่ถือโทรศัพท์มาแล้วจ้ะ แกะออกมาแล้วแต่ใส่ไม่เป็นจ้ะยังทำไม่เป็น <laughs> รอลูกตอนเย็นอีก เมื่อยแขนหน่อย เนี่ยจ้ะ ดกงามมากเลยเนาะพอดูแล้วมันก็สดชื่นสบายตาดีจ้ะ ถ้าว่ากินได้คง พนักงานคงจะเก็บกินแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นเขามา ทำความสะอาดอยู่บริเวณนี้นะ เนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยใบเขาเป็นแบบนี้ เนี่ย ใบเขาอะ ไม่ใช่ต้นตีนเป็ดอะเนาะ นี่ลูกเขียวๆลูกเขาคงจะไม่สุกอะถ้าสุกก็คงจะไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่แล้วมั้งเนี่ย เพราะมันจะเขียวอยู่ตั้งนานแล้วจ้ะ เนี่ยมันจะเขียวอยู่แบบนี้จ้ะ เขียวเต็มต้นเลยจ้ะทุกคน เขียวมากเขียวมากเนี่ย ลูกใหญ่เท่า ข้อมือเราได้นะเพราะว่า ชมบรรยากาศนกมากินน้ำ ป้าไม่กล้าดึงของเขาลงมาจ้ะ เพราะว่ามันจะเป็น ของที่นี่เขาอะนะไม่ใช่ เราไม่ได้ปลูกไว้ที่บ้านเราเองไง <laughs> ที่บ้านเราเองเราก็จะลงมาดี มาดูว่าทุบซิว่าข้างในเป็นอะไร อันนี้ กล้องวงจรปิดเยอะจ้ะ ตาสับปะรดเยอะจ้ะ <laughs> สงสัยเหมือนกันจ้ะอยากจะดึงลงมาแล้วก็ทุบดูที่ผ่าดูด้วยว่าข้างในเป็นยังไงอะเนาะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักนะแต่ว่าป้าเป็นคนที่ว่าชอบต้นไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ย แต่ไม่ค่อยรู้จักชื่อเขา ชื่อของต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงจะ 5 โมงเย็นแล้วจ้ะ สมปองดินเดอร์ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจ้ะ15 นาทีจ้ะ อันนี้11ละ11 นาทีละ ไลฟ์บ้างเนาะ ก็สมปองก็สวัสดีค่ะมาม่าวัน มาดูเนี่ยจ้ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรให้ดูจ้ะมีแต่ว่าต้นไม้ แล้วก็มีลูกต้นไม้ด้วยจ้ะ ลูกของต้นไม้เนี่ย ใครรู้จัก เฉลยมาหน่อย เนี่ยจ้ะ ขอบคุณมากจ้าขอบคุณมาม่าวันขอบคุณทุกคนจ้า เป็นลูกไม้ที่ว่าสวยมากนะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยต้นเขา จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยจ้ะ ต้นเขาเป็นแบบเนี้ย ปูเป้ปูเป้ผู้เฒ่าขาล้อขอบพระคุณมากๆจ้า ปูเป้ขาปูเป้ขาจ้า <laughs> เนี่ยป้าให้มาดูไอ้นี่ลูกไม้จ้ะ ขอบคุณมากจ้าขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจแป๊บเดียวอีก3 นาทีจ้ะ ไลฟ์15 นาทีพอจ้ะ ขอให้ได้กระดุกกระดิกบ้างนะเนาะ <laughs> คนก็ได้เดินลงมาจริงๆก็เดินลงมาเกือบทุกวันนะจ๊ะ วันนี้มาดูลูกไม้ สวัสดีทักทายทุกๆคนจ้า ขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจมาดูลูกไม้ลูกไม้อะไรเนี่ย เต็มต้นเลยจ้า ถ้ากินได้คงไม่เหลือแล้วเนาะ เขาคงจะพาไปกินละ แต่กินไม่ได้แน่นอน เนี่ยจ้า ดีเจเวสปานฮัลโหล เวสดีเจดีเจฮัลโหล thank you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  so much เนี่ยจ้ะ ลูกอะไรเนาะ กิน <laughs> กินไม่ได้ กินไม่ได้จ้ะพี่เกดเพราะว่า ไม่รู้จักด้วยจ้ะ ไม่รู้จักแล้วก็เพื่อนๆก็ ในนี้ก็อาจจะไม่รู้จักเนาะ เนี่ยจ้ะ แต่มันดกมากเลยจ้ะ แล้วก็มองสวย เคนไลฟ์สไตล์ให้ดีเจ ดีเจเวสพานเรียกผิดก็ขออภัย thank you thank you so much น่าจ้ะลูกไม้ อีก1 นาทีจ้าทุกคน15 นาทีพอ ก็มาดู ลูกไม้ใต้ต้นแล้วก็บรรยากาศพูดคุยทักทายสวัสดีกันจ้า เกศสุราง ดีเจ ฮัลโหลเกศสุราง ทีนี้ออกมาทางนี้บ้าง เลี้ยวจ้ะเลี้ยว เลี้ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้ เลี้ยวมาดูบรรยากาศ เสียงนกเสียงนกร้องเบิร์ด ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจ้า ก็ เดี๋ยวไปอยู่ตรง ลูกไม้ก่อน <laughs> แต่ต้องเอากล้องแบบนี้ก่อนเพราะว่าคนอ่ะคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะครบแล้วจ้า15 นาที ไผ่รู้ค่ะ ต้นตีนเป็ดจริงเหรอเนี่ยนะ เนี่ย มีน่าจะมีหลายสายพันธุ์นะ เนี่ย ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจ้า Thank you thank you DJ thank you so much บ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณนะ FC ละวี ขอบคุณมากจ้า สองล้อขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายกับลูกไม้จ้า ไม้อันนี้ thank you บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ